ครับวันนี้ Tira Mobile วันนี้ครับจะมาสอนวิธีการตั้งค่าปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับ ของ Vivo V
วี ยี่สิบเก้า อี ห้า จี
ครับปุ่มนี้นะ ปัญหามันก็คือนะครับ เวลาเราจะปิดเครื่องครับมาดูปัญหานะ กดแช่นะครับหนึ่ง สอง สามนี่ครับ มันจะเข้าคำสั่งเสียงนะ เครื่องก็จะไม่สามารถปิดได้โดยใช้ปุ่มนี้นะครับ วิธีการที่ปิดที่ถูกต้องนะครับ ให้เรากดปุ่ม power นะครับ แล้วก็ปุ่มเร่งเสียงนะครับ พร้อมกัน หนึ่ง สอง สามนี่ครับ มันถึงจะเข้าเมนู Restart หรือว่าปิดเปิดเครื่องได้นะครับ เป็นไงครับ ยากไหมครับ กรณีเรามีเหตุฉุกเฉินต่างๆนี่ เราไม่สามารถปิดเปิดเครื่องได้ในทันทีนะครับ ต้องใช้สองมือในการกดนะครับ มา มาดูวิธีการแก้ปัญหานะครับ มาครับ มาเริ่มทำกันได้เลย อย่างแรกครับ เข้าไปที่การตั้งค่านะครับ หนึ่ง สอง สาม ตรงนี้นะรูปฟันเฟือง การตั้งค่า พิมพ์ที่ช่องค้นหาครับ ตรงนี้นะครับ นี่ ก็จะเป็นรูปแว่นขยายนะครับ กดเข้าไปเลยครับ หนึ่ง สอง สามพิมพ์ที่ช่องค้นหาครับคำว่าปุ่มนะ ปอปาสระอุ ไม้เอก มอม้า มอม้า นะครับ สังเกตตรงนี้ไหมครับ กดปุ่มเปิดทับปิดค้างไว้นะครับ เข้าตรงนี้นะครับ จะเข้าที่อื่นนะ กดไปเลยครับ หนึ่ง สอง สามพอเราถึงหน้านี้นะครับ สังเกตแท็บสีเทาๆนะครับ มันจะขึ้นตรงนี้นะ กดปุ่มเปิดทับปิดค้างไว้ เลื่อนขึ้นมาหน่อยนะครับ กดเข้าไปเลยครับ หนึ่ง สอง สาม นี่ครับ พอถึงหน้านี้ครับ แสดงว่าเรามาถูกทาง สังเกตไหมครับ มันจะขึ้นปิดเปิดเครื่องนะครับ ก็จะเป็นคำสั่งเสียงอยู่ ให้เราเลือกตรงนี้นะครับ ให้เราเลือกตรงนี้นะครับ พอถึงหน้านี้นะ กดปุ่มเปิดทับปิดค้างไว้ นี่ ตอนนี้มันเปิดใช้งาน Google Assistant อยู่นะครับ เรามาลองปิดเครื่องดูก่อนครับ ก่อนที่จะแก้ไขนะ นี่ครับ ก็จะเข้าคำสั่งเสียงเหมือนเดิม เห็นไหมครับ กดกลับไปก่อนนะ ให้เราเลือกตรงนี้นะครับ เปิดใช้งานเมนูเปิดทับปิดเครื่องและเหตุฉุกเฉิน ติ๊กตรงนี้เลยครับ สังเกตไหมครับ มันจะขึ้นมาข้างบนแล้ว มาลองปิดเครื่องดูครับ หนึ่ง สอง สามนี่ครับ เราก็จะสามารถปิดเครื่องได้ รีสตาร์ทได้ในนิ้วเดียวนะครับ ง่ายขึ้นไหมครับ ต่อมานะครับ กรณีที่เราจะใช้คำสั่งเสียงครับ ใช้ตรงไหน มาครับ กรณีที่เราจะใช้คำสั่งเสียงครับ ให้เราใช้ตรงนี้นะ กดปุ่ม Home นะครับ ปุ่มตรงกลางนี้นะครับ แช่ไว้นะครับ
เปิดยูทูบ
นี่ครับ
กำลังเปิดยูทูบ
เครื่องก็จะเข้า YouTube ให้เรานะครับ ตรงนี้นะ เห็นไหมครับ ก็ปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับ มีหน้าที่เปิดปิดเครื่องนะครับ ส่วนปุ่ม Home นะครับ มีหน้าที่ใช้คำสั่งเสียงนะครับ ถ้าเร็วไปก็กด Stop ค่อยๆทำตามนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ถ้ามีรุ่นใหม่มาทางแอดมินจะทำไว้ที่ช่องนะ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ถ้าชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์ กดติดตามช่อง Tira Mobile หน่อยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ